ชาครับจานอาทิตย์นี้นักเรียนแลกเปลี่ยนวันนี้ไม่ธรรมดาคขว่าแลกเนี่ยก็คือเขาเป็นคนต่างชาติช่านไู้เอ Hi this is Jackson Saudi รับคุณช่วยทีชัยนิ้ให้เราพวกเราหน่อยได้ไหมคะแล้วเราก็สอนไทยให้เขาด้วยดีไหม้ช่很帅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  รอเท่หรอโอ้กล่าวไปแล้วเพื่อนเลองดยเทสซดด้วยพร้อมเรียนสเต็ปเท่ๆจากพี่แจ๊ ันอาทิตย์นี้เที่ยงตรงห้ามสายกันนะครับ